แผ่นดินอยู่ได
วันที่ 3 กุม้ภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันที่เราทั้งหลายจะได้เห็นดอกป๊อปปี้บานสะพรั่งไปทั่วราชอาณาจักร
ด้วยเรา ภูเขาแม่น้ำทะเล ชีวิต
ทั้งนี้
อุทิศทุ่มเท
วันทหารผ่านศึกเกิดขึ้นเพื่อระลึกถึงเกียรติภูมิของนักรบกล้าหาญ
เพื่อปกปัก อธิปไตย
ตลอดจนเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดี
ไม่กลัวตายไม่กลัวยากลำบาก
และวีรกรรมของเหล่าทหารหาญ
ถึงพิการบาดเจ็บหนักแค่ไหน
ที่ทำให้เราอยู่กันอย่างสงบสุขบนผืนแผ่นดินไทย
พวกเรา
สำหรับประเทศไทยได้ส่งทหารเข้าร่วมรบในสงครามต่างๆมาแล้วโดยมีอนุสาวรีย์เชิดชูเกียรติปรากฏเป็นอนุสรณ์อยู่ซึ่งวีรกรรมของนักรบไทยในการรบได้ขจรกระจายไปทั่ว
ไม่เคยท้อใจที่แลกกันไป บ้านเกิดเมืองนอน เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตวุธพิทักษ์ไทย
ปรากฏต่อสายตาชาวโลก
ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
นับเป็นโอกาสอันดี ที่ชาวไทยจะได้แสดงความระลึกถึงและช่วยเหลือทหารผ่านศึกรวมถึงครอบครัว ด้วยการซื้อดอกป๊อปปี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกผู้กล้าหาญและเสียสละเพราะดอกป๊อปปี้เป็นดอกไม้ที่ระลึกสำหรับทหารผ่านศึกไทยเช่นเดียวกับในต่างประเทศและมีการจำหน่ายในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกตั้งแต่ปีพุทธศักราช
หยุดเนื้อชีวิตยอมพลี ศักดิ์ศรีทหารผ่านศึก ทรนงมุ่งมั่นคือส่วนลึก
2511 เป็นต้นมาเพราะเหล่าทหารกล้า
ประจำใจ
ที่ทำให้พวกเราชาวไทย
พวกเราเสมอกัน
มีอธิปไตยมีชาติบ้านเมืองให้ได้อยู่อาศัยตราบชั่วลูกห่ลานจวบจนทุกวันนี้ 3 กุมภาพันธ์วันทหารผ่านศึก
กายพิการแต่ชีวิตยังอยู ยังต่อสู้ยืนหยัดชาติท หาร เกียรติยศยาปลดประจำการทว่าวิญญาณนักรบไม่ปลดปลงด้วยพระบารมีล้นเกล้านำทางของเราอยู่มั่นคง อิ่มสุขใต้ล่าธงใต้ร่ม